ต้นค่ะของซีรีส์โปตัว
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้มาร่วมกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เวทีเราค่อนข้าง
อบอุ่นเหมือนกันแน่นเลย
หนาแน่นนิดนึงนะครับก็ WeTV Original นะครับโปตัวปลอมหรือ Me and Who นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมาก ๆ ของเราอีกโปรเจกต์หนึ่งสำหรับปีนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าทีมงานเราเองก็มีความตั้งใจอย่างมากที่ในการที่จะเลือกเฟ้นหาเรื่อง แล้วก็รสที่เหมาะกับคนดูไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยหรือทั้งต่างประเทศนะครับ เราเองก็ใช้เวลากันพอสมควรเลยในการที่จะเฟ้นหาเรื่องที่ดีที่สุดมานำเสนอ ซึ่งเราก็ได้ไปเจอเรื่องนี้แหละครับ ที่เราคิดว่าทั้งรสชาติที่มีความเป็นความแบบเรียกว่าดีไทยๆเข้าถึงง่าย มีความตลกเหมือน romantic comedy ซึ่งผมเชื่อว่าก็เป็นทรงที่คนดูไทยชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วในเรื่องราวจริงๆมันมีอะไรมากมายกว่าความเป็น romantic comedy ด้วยเราเลยมาเจอที่เรื่องนี้เลยแล้วเราก็ถูกใจมากอยากจะผลิตมาเป็นซีรีส์สำหรับให้ทางผู้ชมของ WeTV ทุกคนได้รับชมกันนะครับ แล้วพอเรานึกถึง romantic comedy เราก็ต้องนึกถึงสตูดิโอที่สามารถที่จะนำพาสร้างสรรค์คอนเทนต์ของเราได้ ก็นี่เลยครับ MANDEEWORK นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำของ genre นี้อยู่แล้วนะครับในส่วนของ romantic comedy แล้วก็มีผลงานมากมายที่ประสบความสำเร็จ เราก็ได้มาเจอกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นครั้งแรกในซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็สนุกมากเลยต้องบอกว่ามีการทำงานหลาย ๆ ขั้นตอนที่เราก็ มาร่วมงานกัน แล้วก็มาพัฒนาร่วมกันเพื่อให้โปตัวปลอมที่เป็นซีรีส์ที่เป็น IP ที่มีชื่ออยู่แล้ว ออกมาเป็นในรูปแบบของซีรีส์ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมาะกับคนดูในตลาดบ้านเราด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน
พี่ออฟความน่าดูของเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ความน่าดูอ่ะให้คุณออฟแล้วกัน
ครับ โอ้จริงๆก็อย่างที่พี่หมอกพูดหมดแล้ว <laughs> มันมีความแบบ romantic comedy สนุกมากแล้วก็จริงๆเนื้อหาค่อนข้างแปลกใหม่นะครับในวงการ
ครับ
BL เราก็เป็นการเล่าเรื่องใหม่ๆ เพราะจริงๆเรากว่าเราจะเลือกกว่าเราจะทำเราใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันในการพูดคุยว่าเออเราจะหาเรื่องแบบไหนมาสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นการแบบร่วมงานครั้งแรกอย่างเป็นทางการด้วย ระหว่าง MANDEEWORK ดูมันดิกับ WeTV ครับผมก็คิดว่าเป็นช่องที่ romantic comedy แต่ว่าข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่แบบเยอะแยะมากมายเลยมีเรื่องเล่าที่คือไม่อยากพูดเยอะเพราะว่ากลัว spoil แต่ว่าอย่างที่บอกเลยครับว่ามันมีอะไรที่
เนาะ
ไม่ใช่เป็น romantic comedy ธรรมดาละกัน มีอะไรให้เราต้องแบบค้นหาอยากรู้ในแบบทุกๆตอนแน่นอน
อย่าง cast นี้เป็นยังไงบ้างครับผมเป็นนักแสดง
ครับผมจริงๆก็เป็นนักแสดงแบบว่าจากทาง
สังกัด WeTV เอง Headliner นะครับ
สังกัด WeTV ครับผม ก็
ก็
อูก็พยายามหากันแบบนานมาก แล้วก็แบบ cast แบบ หลายรอบมากเลยนะครับผมจนแบบว่าได้เจอแบบน้องๆทุกคนครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรครับผม
ครับผม
ครับ ก็ให้นักแสดงเล่าไหม
ใครดีอ่ะ
ย่อๆ
ตัวแทน
โอเคนะครับ เรื่องโปตัวปลอม Me and Who นะครับก็เป็นเรื่องราวของ เด็กดวงซวยคนหนึ่งชื่อภพธรเนี่ยดวงซวยมากทำงานหาเช้ากินค่ำบทถูกหวยเนี่ยก็ซวยโดนรถชนอีก แต่ว่าก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็คือเขาเนี่ยได้ข้ามโลกนะครับมาอยู่ในร่างของอาโปเย่ วันนี้ก็แต่งตัวมาในลุคอาโปเย่ให้คนเห็นแบบเสิร์ฟเล็กๆน้อยๆทายาทเศรษฐีหมื่นล้านคนนี้เนี่ย
ยอด
เหมือนจะแบบได้มาใช้ชีวิตสบายๆอยู่หรูกินดีใช่ไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายดันมาเจอพระเอกของเราก็คือคุณสุริยะ
ครับก็ ผมก็เลยเป็นคู่หมั้นของเขาที่จะต้องแต่งงานด้วยกัน แต่กลายเป็นว่าผมเนี่ยดันมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถอ่านใจคนได้ครั้บ
อ่านใจได
ก็เลยรู้ตั้งแต่แรกเลยครับจับโป๊ะได้ตั้งแต่ว่ามาตั้งแต่แรกเลยว่าเขาเนี่ยไม่ใช่อโปตัวจริง แต่ทีนี้ด้วยเหตุผลทางธุรกิจนะครับ เราก็เลยต้องแต่งงานกันต้องมาทำให้เขาเนี่ย train เขาให้เป็นโปรตัวจริงให้เนียนที่สุด เพื่อที่จะได้ดีลธุรกิจนี้ได้ครับ ก็ สนุกมากๆครับ
เรื่องราวเบื้องต้นก็จะเป็น feel นี้ครับใช่แต่ว่าจริงๆมันมีเนื้อหาแบบ detail แทรกเล็กน้อยเยอะมากอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับ
อืม
จะติดตามได้ยังไงคะที่ไหนยังไง
อันนี้ผมว่าอะไร
เลยฝากเลยเลย
มีช่อง
ฝากเลยฝากเลย
ฝากเลยครับ
ก็เป็นผลงานทาง WeTV Original นะครับ ก็ติดตามได้ทุกวันศุกร์2 ทุ่มนะครับ
ใช่ครับเป็นผลงานจาก
ออนวันแรกวันที่ 17
WeTV Original นะครับดูได้ทางที่แอปพลิเคชัน WeTV นะครับหรือว่า www.vtv.vip ครับ
ครับก็ยังไงก็ขอฝาก WeTV Original อีกเรื่องนึงนะครับโปตัวปลอม Me and Who ให้กับทุกท่านนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็นรสชาติที่ถูกใจ คนดูของเรานะครับ เครียดกันมาทั้งปีแล้ว <laughs> เนอะใกล้ๆสิ้นปีผมว่าเจออะไรที่รู้สึกว่ามันมีความสนุกสดใส หัวเราะไปด้วยกันผมว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เตรียมหมอนมาต้องเตรียมเพื่อนมานั่งดูด้วยกันเพราะว่าจะต้องหัวเราะไปด้วยกันแน่นอนยิ่งจะเป็นแฟนเป็นจิ้นกันเนี่ยผมว่าดูเรื่องนี้ก็จะรักกันแล้วก็หัวเราะกันไปอย่างมีความสุขนะครับผมฝากด้วยทั้งตลาดทั้งเมืองไทยแล้วก็ตลาดต่างประเทศผมเชื่อว่าน่าจะมีกระแสแน่นอนแล้วก็ฝากให้ทุกท่านติดตามด้วยทุกๆตอนนะครับทาง
อ่ะถูก
WeTV ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว insert นะครับมาพร้อมกัน